สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับน้องเฟิร์นอีกเช่นเคยที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะ เช่นเดียวเวลาเดิมเลยนะคะ กลับมาพบกับน้องเฟิร์นจะต้องมีรถอัลติสให้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าจ๋าเป็นอัลติสไฮบริดนะคะ หนึ่งจุดแปด พรีเมียมนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย เสนอขายในราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้เลขไมล์การใช้ระยะการใช้งานประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์รับประกันนะคะ ไมล์แท้เดิมไมล์เยอะเราขายไมล์เยอะไมล์น้อยเราขายไมล์น้อยนะคะ แต่คันนี้นะคะถือว่าไมล์ไม่เยอะนะ ถ้าเป็นตัวอัลติสลูกค้า อัลติสของหนูทุกคันค่ะ เป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ ข้อดีของรถปลดระวางหน่วยงานเลย คือเขาจะมีการเข้าศูนย์ตรงต่อเวลานะคะ หรือมีการตรวจเช็คระยะต่างๆนะคะ ตรงต่อเวลานะคะ คันนี้ค่ะสวยค่ะ ได้เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมเลยนะคะ เท่ากับว่ารถอัลติสทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะคะ จะเป็นรถนะคะที่มีประวัติทุกคันเลยนะคะ มาต่อกันที่คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะได้กระจังหน้าสีดำแบบนี้เลย ตัดกับแถบโลโก้โครเมียมนะคะ แล้วก็ มีเส้นโครเมียมเส้นยาวแบบนี้เลยเป็นขีดแบบนี้นะ แล้วสัญลักษณ์นะคะของตัวไฮบริดนะคะ จะต้องมีสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้าได้โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เลยค่ะ โคมไฟสวยๆใสๆนะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีหินกระเทาะใส่เลยลูกค้าจ๋า หากสนใจคันนี้นะคะ แคปป้ายทะเบียนไว้นะ คันนี้เป็นสีดำโรงงานเลยค่ะ ลูกค้าขาฝากระโปรงแท้เดิมๆโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยบุบลักยิ้มไม่มีตำหนิใดๆเลยนะคะกันชนแนบสนิทเลยนะคะ ลูกค้าไม่แง้มง้างนะ และในส่วนของล้อ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ลายพิเศษเลยนะคะ เป็นตัวพรีเมียมนะคะ จะได้เป็นสีทูโทนปัดเงาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กลายดอกไม้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านในโช้คต่างๆนะคะ ยังไม่เคยผ่านการดัดสภาพมานะคะ ยางได้ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นเลยค่ะ ดอกยางหนึบๆเลยลูกค้าค่ะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ มีโลโก้นะคะ สัญลักษณ์ไฮบริดอยู่ข้างๆนะคะ และคันนี้นะคะ ได้เป็นกระจกระบบพับไฟฟ้านะคะ มีฝาเลี้ยวมาให้พร้อมฝาคลุมสีดำในตัวเลยนะคะ มือจับประตูเป็นโครเมียมค่ะ เป็นระบบ Smart Entry แล้วนะคะ แล้วก็กระจกแท้ part เดิมโรงงานทุกบานเลยลูกค้าค่ะ อยากให้เห็นด้านในนะคะ ของ อัลติสของเรานะคะ จะเป็นรถที่มีประวัติทุกคันนะคะ เอกสารต่างๆ book service คู่มือการใช้งานยังอยู่ครบนะคะ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งปีนะ คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นฟิล์มลามิน่านะคะ กระจกแท้ part เดิมโรงงานนั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะ แอร์แบ็กมีให้ครบเลยค่ะ ในส่วนคอนโซลนะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับสีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะคะ จุดน็อตด้านในค่ะคุณลูกค้าขายังไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยขันไขเลยนะคะ เดิมๆทุกจุดเลยน็อตไม่มีขยับนะคะ แผ่นเพจนะคะ แจ้งปีผลิตชัดเจนเลยนะคะเหลี่ยมสามตัวรถคมกริบค่ะ ยังไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยเข้าโครงสร้างมาแน่นอนนะคะ กระจกแท้ part เดิมอย่างที่น้องเฟิร์นบอกเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพสวยงามเลยนะคะ คันนี้นะคะ เบาะนุ่มๆตึงๆ ไม่มีรอยปริฉีกขาดนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลยลูกค้าจ๋า แอร์หลังมีมาให้ครบถ้วน หาดยางรองพรมยางรองจากศูนย์มีมาให้ครบเลยนะคะ จุดน็อตทุกจุดไม่มีรอยขยับหรือรอยขันไขเลยนะคะ หากลูกค้านะคะไม่มั่นใจว่าซื้อรถมือสองจะโดนย้อมแมวหรือเปล่านะคะ ไม่เป็นไรค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีบริษัทนะคะ เอกชนชั้นนำนะคะ เข้ามาตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่ารายการเลยนะคะ สร้างความเชื่อถือเชื่อมั่นให้กับลูกค้าค่ะ มีการออกใบเซอร์ให้ทุกคันเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามด้านบนมีมาให้ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีมาให้ครบถ้วนนะคะ ในส่วนของคันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลังถึงสองจุดเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวแถบโครเมียมและสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ต่างๆที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลย เดี๋ยวพาชมนะคะ ในส่วนของโครงสร้างด้านในสักนิดนึงนะคะ และในตอนนี้ลูกค้าจ๋าบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีดอกเบี้ยนะคะต่ำนะคะ ที่สุดเลยนะคะ เทียบเท่าป้ายแดงเลยนะคะ เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นลูกค้า หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ดอกเบี้ยป้ายแดงเลยเฉพาะเดือนนี้ ใครที่กำลังลังเลอยู่หรือสนใจอยู่นะคะ รีบติดต่อน้องเฟิร์นได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม เบอร์โทรนี้ค้นหาไลน์กลับมาได้นะคะ ปรึกษาการออกรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทุกจุดนะคะ ไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยคันไขนะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยตัวอันติสนะคะ เป็นรถที่แบบ อึดถึกทนนะคะ แล้วก็มีขนาดที่แบบนั่งสบายๆพอดีๆเลยลูกค้าจ๋ายางอะไหล่ชุดเครื่องมือมีมาให้ครบถ้วนนะคะ ใช้งานได้ระยะยาวเลยลูกค้า ถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้รถที่ใช้งานแบบว่าหลักสิบปีขึ้นนะ หนูแนะนำเป็นตัวของไฮบริดเลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กด้านหลังลูกค้าสวยๆนะคะ ไม่มีรอยถากฟุตบาทเลยนะคะ ตัวโช้คด้านในโครงสร้างด้านในยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกจุดนะ มาต่อกันที่ห้อง คนขับสักนิดนึงนะคะ คันนี้ได้กุญแจแบบนี้เลยค่ะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะคนขับนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ มีรูระบายอากาศตรงกลาง สภาพเบาะสวยๆ ไม่มีรอยยับย่นขาดนะคะ ในส่วนของตัวเบาะอย่างที่บอกเลยเป็นระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ค่ะมีระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยเลยนะคะ โครงสร้างอ่าคอนโซลนะคะ เป็นสีดำเงาสวยๆเลยนะคะ และในส่วนของคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มี Cruise Control ให้นะคะ แล้วก็ สามารถควบคุมต่างๆได้จากพวงมาลัยเลยรับสายโทรศัพท์ได้นะคะ หน้าจอมาด้วยหน้าอ่าหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ มาด้วยระบบดิจิตอลเลย คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกว่ากิโลนะคะ หน้าจอกลางนะคะ standard เดิมโรงงานเลยค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ลูกค้าจ๋าเราก็สามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้ รองรับทั้ง iOS และ Android รับโทรศัพท์ได้ ฟังเพลงได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ และยังเป็นนะคะ หน้าจอนะคะของกล้องมองหลังและหน้าจอของการอ่าขับเคลื่อนนะคะ หน้าจอของแสดงจอการขับขี่นะคะ ข้อมูลการขับขี่ด้านล่างนะคะ มีระบบไฮบริดให้นะคะ แล้วก็ auto brake hold มีมาให้ครบถ้วนค่ะ แอร์ได้ auto นะคะ มีช่องเสียบไฟด้านล่างถึงสองจุด แล้วก็มีที่ชาร์จ charger นะคะ ชาร์จไว้นะคะวางได้เลยนะ ลูกค้าโทรศัพท์วางชาร์จได้เลยนะคะกรอบราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า ชมภายนอกภายในแล้วเดี๋ยวชมในส่วนของหน้าเครื่องสักนิดนึงนะคะ โชว์กันให้เห็นเรียวๆเลยนะคะ ไม่ได้มีการตัดต่อนะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้นะคะมีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ ระบบน้ำมันล้วนและไฮบริดนะคะ ไม่เคยผ่านการถอดแก๊สติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ สภาพห้องเครื่องสะอาดแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยลูกค้าจ๋า จุดน็อตนะคะ ทุกจุดนะคะ ไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยขันไขนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเลยค่ะ บาร์โค้ดที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลย แผ่นกันความร้อนนะคะยังอยู่ในรูปทรงที่ดีเลยนะคะ ป้ายต่างๆที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ จุดน็อตด้านในนะคะ ไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยขันไขนะ คานหน้าเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า จุดเมคอาร์ตรอยเม็ดสีนะคะ ที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ และในส่วนของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก่อนส่งมอบรถนะคะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าอ่าขอโดยศูนย์บริการไทยพัฒน์ของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ การเปลี่ยนยาง ระบบเบรก ระบบช่วงล่างนะคะ ครบจบที่ ไทยพัฒน์ของเพชรยนต์เองนะคะ และมีการเช็คค่าแบตเตอรี่นะคะ ทุกลูกเลยนะคะ ทุกคันเลย ถ้าค่าเฉลี่ยต่ำกว่าการใช้งานนะคะก็ต่ำกว่าเกณฑ์หรือมีการเสื่อมสภาพนะคะ เราเปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะดาวน์รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กรอบราคาเสนอขายเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยค่ะ คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนูขอรายได้ สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปซื้อได้จบเลยนะคะ กลุ่มลูกค้านะคะที่มีเครดิตนะคะ ดอกเบี้ยต่ำที่สุดเฉพาะเดือนนี้นะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เทียบเท่ากับป้ายแดงเลยนะคะ แต่ได้รถนะคะ เทียบเท่ากันนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงนะคะ เกือบครึ่งเลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดออกได้ค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ไปหาลูกค้าถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลย และในตอนนี้นะคะ โปรสำหรับชาวหาดใหญ่พี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะ ผู้ประสบภัยนะคะ เรามีนะคะ หากต้องการใช้รถซื้อรถกับทางเรานะคะ เรามีบริการนะคะ รถสไลด์ไปส่งให้ถึงจังหวัดหาดใหญ่เลยนะคะ และลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาชมรถคันจริงนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ น้องเฟิร์นนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่สามนะคะ โชว์รูมนี้ติดอยู่กับถนนใหญ่เลยมาง่ายมองง่าย และที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กนะคะ รถเก๋งเครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง Eco Car เรามีให้ครบนะคะ รถ ห้า ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่ง รถครอบครัว รถ พี พี วี นะคะ หรือแม้แต่รถกระบะไว้ใช้งานหรือรถตู้นะคะ เราก็มีให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันเลย มาที่นี่ได้รถใช้แน่นอนนะคะ และหากวันนี้นะคะ คลิปนี้หากผิดพลาดนะประการใดหนูต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องเฟิร์นหน่อยนะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้หนูนะได้ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วนะคะ อย่าพลาดการรับชมใน อี พี ถัดไปว่าน้องเฟิร์นจะนำรถรุ่นไหนคันไหนมานำเสนอกันสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ